เขมรวางแผนแล้วค่ะ เตรียมพร้อมเปิดฉากยิง ผุดถนนลับใหม่ล้อมฐานไทยพลาญยาวค่ะ หลังจากเหตุการณ์ปะทะกันนะคะระหว่างกัมพูชาไทยผ่านมาเกือบ 3 เดือนแล้ว แม้ว่ากัมพูชาจะมีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอด แล้วก็มีการยั่วยุทหารไทยอยู่แทบตลอดแนวชายแดน แต่ทหารไทยยังคงประจำจุดตรวจและก็ตอบโต้อย่างสันติวิธีมาโดยตลอด นอกจากนี้นะคะเราก็จะเห็นได้ว่าฝ่ายกัมพูชามีท่าทีแข็งกร้าวราวกับว่าตัวเองเนี่ยได้เปรียบอยู่เสมอนอกจากนี้ยังมีข้อมูลจากเพจดังที่ออกมาเปิดเผยอีกว่ากัมพูชาสร้างถนนขึ้นมายังพลาญหิน8ก้อนเพื่อหวังได้เปรียบทหารไทยในการโจมตีค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะเพจไทยบลูมาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะได้เปิดเผยข้อมูลระบุบอกว่าตรวจพบการสร้างถนนจากที่ราบเขมรต่ำขึ้นมาอย่างบริเวณพลาญหิน8ก้อนการสร้างถนนเส้นนี้ของกัมพูชามีนัยสำคัญแฝงอยู่ค่ะแต่ก่อนจะไปเรื่องนั้นนะคะเพื่อความเข้าใจที่ดีและถูกต้องแอดมินอยากให้เพื่อนๆดูภาพที่1แล้วก็ภาพที่2ก่อน ภาพที่1จะเป็นแผนที่ Google Map จากบริเวณภูมะเขือพลาญยาวพลาญหินศาลและพลาญหิน8ก้อนซึ่งตั้งอยู่บริเวณพื้นที่ภูเขาและหน้าผายาวตลอดแนวก่อนที่จะมีการสู้รบกันทหารกัมพูชาได้สร้างถนนขึ้นมายังบริเวณภูมะเขือและพลาญยาวเป็นเส้นทางหมายเลข1และสร้างถนนขึ้นมาบริเวณทางตะวันตกของพลาญยาวเป็นเส้นทางหมายเลข2และมีการสร้างถนนขึ้นมาในบริเวณที่เรียกว่าพลาญหินศาลซึ่งขอเรียกว่าเส้นทางหมายเลข3และในเส้นทางนี้ก่อนที่จะขึ้นไปถึงพลาญหินศาลจะมีทางแยกไปยังพลาญหิน8ก้อนโดยเส้นทางเหล่านี้จะถูกใช้เป็นเส้นทางในการลำเลียงยุทธปัจจัยของทหารกัมพูชาที่ขึ้นมายังพื้นที่ต่างๆตามแนวเส้นเขตแดนค่ะแต่ว่าหลังจากที่มีการสู้รบกันนะคะมีรายงานว่ากองทัพไทยสามารถยึดพื้นที่พลาญยาวได้แต่ว่าไม่แน่ใจว่ายึดได้ทั้งพลาญยาวทั้งหมดหรือไม่โดยในพื้นที่พลาญหินศาลและพลาญหิน8ก้อนไม่ใช่จุดปะทะหลักในช่วงสงคราม5วันเข้าใจว่าคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงแนวตั้งรับมากนักส่วนหนึ่งของพลาญหิน8ก้อนทางทิศใต้ตลอดลงมาตามแนวหน้าผาจนถึงที่ราบเป็นพื้นที่ควบคุมของทางกองทัพกัมพูชาส่วนด้านบนพลาญหิน8ก้อนขึ้นไปทางเหนือเป็นพื้นที่ควบคุมของฝั่งไทย ในอดีตฝ่ายกัมพูชาที่พลาญหิน8ก้อนจะใช้เส้นทางในการส่งกำลังบำรุงผ่านเส้นทางหมายเลข3แล้วก็แยกออกไปทางตะวันตกเพื่อไปถึงพลาญหิน8ก้อนได้เส้นทางนี้จึงเป็นเส้นทางหลักในการใช้งานของทหารกัมพูชามาโดยตลอดแต่ว่าที่น่าสนใจนะคะคือเมื่อกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมานี้เองค่ะ เห็นความเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ราบของเขมรแถบพลาญหิน 8 ก้อนตามภาพที่ 4 โดยพบว่าทางกัมพูชาตัดถนนขึ้นมาจากพื้นที่ราบเลาะเลียบกับบริเวณไหล่เขาแล้วภาพเห็นได้อย่างชัดเจนในวันที่ 19 ตุลาคมปี 2025 ตามภาพที่ 5 ค่ะ โดยวิเคราะห์จากภาพถ่ายทางอากาศตลอดจนพฤติกรรมการก่อสร้างเส้นทางใหม่ขึ้นมาจากพื้นที่ราบมายังฐานทหารที่อยู่บริเวณพลาญหิน 8 ก้อนทหารกัมพูชาน่าจะรู้สึกว่าเส้นทางขนส่งหมายเลข 3 ซึ่งเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างไกลนั้นไม่ปลอดภัยจากโจมตีของฝั่งไทยหรือว่ากองทัพไทยอาจจะมีการเข้ายึดภูมิประเทศสำคัญในบริเวณพลาญหินศาลได้จึงทำให้กัมพูชาตัดสินใจสร้างถนนใหม่อันนี้ไม่แน่ใจแค่วิเคราะห์จากเพจ และด้วยเหตุผลต่างๆจึงมีการตัดถนนใหม่ซึ่งถ้าหากดูดีๆถนนมีความชันมากดูได้จาก Google Earth แล้วก็เส้นชั้นความสูงจนต้องสร้างถนนเลาะเลียบกับลาดเขาไปแต่ปัจจุบันนะคะถนนเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์ก็ต้องดูว่าเมื่อเสร็จสมบูรณ์แล้วลักษณะถนนจะเป็นอย่างไรแต่สิ่งที่น่าสังเกตค่ะคือในวงกลมสีแดงในภาพที่ 5 แสดงให้เห็นว่าทหารกัมพูชามีความพยายามที่จะสร้างถนนหรือว่าปรับพื้นที่เพื่อการใดการหนึ่งหรือว่าเป็นไปได้ว่าทหารกัมพูชามีแผนที่จะสร้างบันไดจากบริเวณจุดดังกล่าวขึ้นไปยังฐานทหารที่อยู่ด้านบนซึ่งเป็นระยะทางที่ใกล้กว่าถนนที่กำลังสร้างเลาะเลียบตามแนวลาดชันของภูเขาออกไป พื้นที่ในการสร้างถนนนี้อยู่ในเขตของกัมพูชาแต่ก็เป็นที่น่าสังเกตว่าทหารกัมพูชามีความมุ่งมั่นที่จะพยายามยึดที่สูงทุกบริเวณที่พวกเขาจะขึ้นมายึดได้แต่ก็มีอีกเรื่องที่น่าสนใจว่าถนนเส้นนี้น่าจะเสร็จช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนซึ่งก็จะเข้าสู่ห้วงหน้าแล้งพอดีที่นักการทหารหลายๆท่านวิเคราะห์ว่าถ้าจะต้องมีการรบกันอีกครั้งก็คงเป็นช่วงฤดูแล้งนี้ จะเป็นไปได้หรือไม่ว่าทหารกัมพูชากำลังเตรียมการที่จะรบกับเรานี่เป็นการตั้งข้อสังเกตของทางเพจเท่านั้นเพราะว่าดูจากความเร็วในการสร้างแล้วก็ประมาณการช่วงที่ถนนแล้วเสร็จอยู่ในช่วงเวลาหลังฤดูฝนพอดีค่ะ ก็จะมีปล.บอกด้วยนะคะว่าปัจจุบันฐานเขมรที่อยู่บริเวณฐานที่พลาญหิน 8 ก้อนยังมีการถ่ายคลิปวิดีโอกิจกรรมต่างๆภาพการขนเสบียงอาหารน้ำดื่มตลอดไปจนถึงภาพวิวประกอบเพลงแล้วก็โพสต์ลงใน TikTok แล้วก็ Facebook เป็นประจำถ้าถนนเส้นใหม่สร้างเสร็จพวกเราก็อาจจะได้เห็นรีวิวการใช้งานถนนใหม่เส้นนี้ค่ะ
មើលឪខំខំហ៎មីងអស់ហើយមីង
អូយអស់តែថ្មិញដើម្បីជាតិកូនហើយកូន
មើលឪស្ញែងមួយមើលយឺតតមកគ្រាប់នោះឯងទុកអួតគេឪចាស់នេះឪចាស់នេះពូម៉ាក់ខ្ញុំឯងនេះឪចាស់ឪចាស់។